เราจะมาเก็บพริกกันนะคะ สดๆค่ะ ไปตำน้ำพริกกะปินะคะ พริกสดจากต้นนี่คือจะแบบ มันจะหอมและ อร่อยมากค่ะ จะไม่เผ็ดมากนะคะ เมื่อคืน ก็ทำกับข้าวไปเมนูหนึ่งแล้วนะคะ คือน้ำพริกกะปิ คือแบบว่าอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ ก็อันนี้เม็ด แดงแล้วนะคะ สุกแล้ว นี่ นี่สุกแล้วค่ะเนี่ยในเม็ดนี้นะคะ ก็จะเก็บ ไปตำน้ำพริกค่ะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยค่ะ นี่ นี่เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง ปลูกไว้ในบ้านนะคะ ในในสวนนะคะ คือไม่ต้องไปซื้อพริกนะคะ แบบ ได้กินสดๆปลอดสารพิษด้วยค่ะ นี่สวยมากค่ะเพื่อน เพื่อนๆค่ะ สวยค่ะ นี่เลยเห็นไหมคะ อืมเอาแบบเม็ดประมาณนี้ค่ะตำอร่อย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไป ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดลูกชิ้นนึ่งนะคะ แล้วก็ น้ำพริกกะปิ กินกับแหนมสดๆก็อร่อยนะคะ นี่นี่นี่เม็ดนี้นะคะ เม็ดนี้ โอ้ยเม็ดนี้สวย นี่เป็นพันธุ์แบบตุ้มๆก็มีนะคะข้างเป็นต้นเตี้ยๆนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ สวยค่ะ คือคลิปนี้ให้ดูความสดของพริกนะคะ เขาสดจริงๆค่ะ สดแล้วน่ากินนะคะ ครัวเราจะชอบแบบอะไรที่มันสดๆ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราไป ทำส้มตำก็ได้นะคะ เพราะว่า พริกสดๆแบบนี้ทำส้มตำก็หวานอร่อยค่ะ วันก่อนก็เก็บได้ เยอะเหมือนกันค่ะถ้วยหนึ่ง กินไม่หมดนะคะ เพราะว่า มันเยอะเยอะอะค่ะ มันดก ดกดกเสียงนก เสียงนกร้อง ว้าย คลิปนี้พามาชม อาการเก็บพริกนะคะ อืม เพื่อนคะเช้าๆนะคะ เช้า อากาศดีมากค่ะ ลมเย็นๆนะคะ เนี่ย มาเก็บพริกกันค่ะ ไปทำกับข้าวนะคะ นี่ โอ้ยตาเปล่ายิ่งสวยค่ะ เขา ดกมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ วันนี้พุตานยังไม่บานนะคะ คงจะบานพรุ่งนี้ค่ะ คาดว่านะคะ เพราะว่าดอกตุมๆแบบ คือจ่อบานแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ สวยๆค่ะ โอ้ยสดมากเลยอะ ในสวนมีมะรุมแบบฝักแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บมาแกงส้มมะรุมด้วยค่ะ อืมลมเย็นลมมาแล้วค่ะ ลมเย็นเย็น ดูพริกนะคะ คลิปนี้ดูพริกค่ะ อืม เม็ดนี้นะคะ เม็ดนี้ ใบพริกก็แกงอร่อยนะคะเพื่อนๆ แกงใส่ เอ่อ ถ้าชอบอันไหนก็แกงใส่แบบ หมูใส่ไก่อย่างเงี้ยค่ะ อร่อยค่ะ แกงใบพริกนะคะ แกงแบบเพื่อสุขภาพคือ ตำพริกสดๆนี่ใส่นะคะ อร่อย แล้วก็ใส่ใบพริกไปด้วย เก็บพอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ถ้วยดีค่ะ เตรียมตำพริกกะปินะคะ เดี๋ยวจะ มีคลิปตำพริกกะปิให้ดูนะคะ ให้ชมว่ามันอร่อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าน้ำพริกกะปิจากพี่โสสนนี่คือแบบแซ่บมาก นี่เม็ดนี้ก็กำลังอร่อยนะคะ เม็ดนี้ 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 พวงนี้อร่อยนะ เพราะว่ามัน คือเขาห่ำๆอ่ะ เป็นสีเหลืองๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมหน่อยค่ะ นี่นี่นี่เห็นไหมคะ นี่นี่นี่พวงนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บเลย พี่ลินชอบกินแบบประมาณนี้ค่ะ ก็ก็เอาแดงๆผสมด้วย เห็นไหมคะ เนี่ยเนี่ยแดงๆเห็นไหมคะ อ่ะ เห็นไหมคะ นี่ น่ากินไหมคะ ว้าว ไป เดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกกันนะคะ กินกับแหนมก็อร่อยนะคะ พวกไส้กรอกอีสานนะคะ พริกสดแบบนี้นะคะ ผักชีพี่ลินปลูกไว้นะคะ ก็ พอได้กินนิดนึงนะคะ ไม่ไม่ค่อยดก นี่เราจะเอามาใส่ถ้วย นี่ค่ะ เก็บก็เอาใส่แบบนี้นะคะ สวยค่ะ เดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกกะปิ สดสวยค่ะ น่ากินมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกนะคะ เราชมนะคะ นี่พี่ลินเก็บกระถินมานะคะ เนี่ยเมื่อเช้าหักกระถินมาแบบสดๆเลยค่ะ จากสวนนะคะ เนี่ยฝักประมาณนี้เขากำลังแก่ดีนะคะ เนี่ยเนี่ยมีฝักแล้วค่ะเดี๋ยวเอาแกะไปกินกับส้มตำก็อร่อยนะคะ เป็นคล้ายๆสตอทางใต้แต่ว่าเป็นสตอพันเล็กนะคะ แบบแกะแกะออกมาแล้วก็ เอาเม็ดมันไปผัดก็ได้ค่ะ ไปผัดกับ เอ่อเมนูอาหารผัดกะเพราอะไรเงี้ยค่ะได้นะคะ เหมือนสตอค่ะสตอแต่เม็ดเขาเล็กไง เป็นกระถินอีสานนะคะ พันธุ์อีสานนะคะ เขาขึ้นเองนะคะ ในสวนเนี่ยดก เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆในสวนเต็มเลยค่ะ กินไม่ทันอ่ะ ใครอยากได้มาเอาได้นะคะ ฟรีนะคะ ไม่ไม่ขาย อืมกระถินค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกะกินกับส้มตำไง โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ นี่พุดตานไม่ยังไม่บานนะคะ นี่ค่ะ ให้ชมพุดตานนิดนึงนะคะ ก่อนปิดคลิป นี่เขายังไม่บานค่ะ แต่ตูมแล้วค่ะ ดอกตูมมันตอนนี้เช้าๆนะคะ ประมาณเก้าโมงค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าบานเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ